ครับ อ่ะด้านในไปแล้วนะด้านนอกอ่ะด้านหน้าบ้างด้านหน้าแถวนี้เนาะ กดลงไปตรงๆอาจจะเจ็บนิ้วโป้งได้เพราะกล้ามเนื้อเขามัดใหญ่แล้วแข็งมากนะครับปวดเข่าที่มาจากข้อเข่าเสื่อมหรืออาจจะเกิดการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่านะฮะและปวดที่บริเวณหัวเข่าทางด้านหน้าเราอยากจะนวดอยากจะยืดกล้ามเนื้อแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการจัดการลดอาการปวดตึงที่บริเวณรอบๆหัวเข่าอาการปวดเข่าที่พูดถึงนี่คืออาการปวดที่บริเวณด้านหน้าเข่านะครับเฉพาะปวดด้านหน้าก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะจัดการนวดที่มันเกี่ยวข้องกับตัวนี้เลยซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวเอ็นใต้หมอนรองกระดูกเข่าก็ได้เอ็นสะบ้าตรงนี้ก็ได้นะครับซึ่งเวลาที่เราปวดตึงเข่าเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านบนทางด้านในด้านนอกแบบนี้หรือข้างใต้พวกนี้ทางด้านหน้าแข้งตรงนี้มันตึงไปหมดเลยนะครับทำให้การเคลื่อนไหวของเข่ามันยากขึ้นแล้วถ้ากล้ามเนื้อพวกนี้มันตึงมันจะกดทำให้ตัวสะบ้าเนี่ยกดลงไปในข้อแล้วก็จะทำให้การเคลื่อนไหวสะบ้ามันยากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่าเราจะต้องประเมินดูหัวเข่าด้วยนะครับถ้าเผื่อหัวเข่าเรามันบวมแดงร้อนเนี่ยเช่นเวลาเราจับไปเทียบกันสองข้างแล้วเข่าข้างนึงมันร้อนมากเลยอ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นเราแนะนำให้ประคบเย็นก่อนนะอย่าเพิ่งไปนวดไปอะไรนะครับถ้าอาการมันเริ่มดีขึ้นแล้วมีแค่ขัดขัดสามารถมาตามนี้ได้เลยโอเคนะสัญญาณได้ไหมครับ พอได้เนาะถ้ามีอาการปวดเข่ากดหนึ่งด้วยนะครับทีนี้อ่ะมาดูเราใช้มือกดก่อนเลยก็ได้นะครับวิธีการเราประเมินแล้วเนาะจับที่หัวเข่าเราก็จะจับในลักษณะนี้แบบนี้ถ้าไม่มีอะไรก็ใช้ได้นะครับทีนี้ขาเราควรจะหาที่วางขาหน่อยเนาะเพราะว่าถ้าเผื่อเราห้อยขาแบบนี้แล้วนวดเนี่ยมันจะทำให้ปวดเข่าหรือแรงกดไปที่เข่ามันจะเยอะดังนั้นอาจจะวางบนเตียงในลักษณะนี้แต่วางบนเตียงมันจะนวดยากหน่อยเนาะเราจะวางให้มันต่ำลงนิดนึงอาจจะวางที่เก้าอี้ก็ได้นะครับหรือสเต็ปก็ได้แล้วแต่ให้มันต่ำลงกว่านี้นิดนึงก็ยังดีนะครับทีนี้เราสามารถจะนวดยังไงก็ใช้มือนวดไปที่ตัวกล้ามเนื้อได้เลยนะครับเราไม่ไปนวดโดยตรงไปที่ข้อเข่าเนาะถ้าการนวดที่ข้อเข่าจะเป็นการจัดกระดูกข้อเข่าซึ่งแนะนำว่าถ้าในช่วงที่มันบวมแดงร้อนนะห้ามทำแต่ถ้ามันบวมแดงร้อน สามารถจะนวดจะยืดแถวๆกล้ามเนื้อพวกนี้ได้แบบสบายๆนะครับพวกนี้ก็ทำได้เลยแต่ว่าต้องระมัดระวังความรุนแรงอย่าไปทำแรงอย่าไปกดแรงพวกนี้นะครับแบบนี้นะกดเป็นเส้นเหมือนที่ผมกดนี้ได้เลยนะ เพราะว่ามันจะสัมพันธ์กับข้อเข่ามันเป็นกล้ามเนื้อที่มาจากตรงสะโพกมาเข่าครับแต่มันเป็นกล้ามเนื้อที่มันเกี่ยวข้องกับข้อเข่านี่แหละซึ่งกล้ามเนื้อพวกนี้พอมันตึงนะมันก็จะทำให้เราเดินยากขัดแล้วก็ไม่รู้สึกรู้สึกไม่ค่อยดีอะนะ มีใครปวดเข่าอยู่ไหมวันนี้ถาม ไปในเพจเนาะ ก็กดกันเยอะอยู่นะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามก็สามารถ inbox เข้ามาถามได้ในแฟนเพจแล้วนะครับ เรื่องวิธีการดูแลหรือว่าหลักการดูแลทำกายภาพบำบัดยังไงนะครับอันนี้เรามีคลิปมีลิงก์สอนนะก็สอนตั้งแต่ตรวจร่างกายเลยแหละเดี๋ยวถ้าใครสนใจอยากจะศึกษาก็สามารถขอลิงก์ได้นะที่แฟนเพจของเราเลยนะครับ อย่างนี้ กดขึ้นลงไล่เข้าไล่ออกเนี่ยเนาะอย่างนี้เรียกอะไรขึ้นลงนะ นะครับแบบนี้ แต่เนี่ยมันใช้มือนิ้วโป้งเนาะตำแหน่งมันมันยากมากเลยมันกดไม่ทั่วเลยครับนะครับแล้วก็มาเส้นที่สองเส้นอย่างนี้แต่มันก็จะโดนกว่าลึกกว่านะครับ ก็จริงๆไม่ต้องกดเจ็บแรงมากนะเรากดแค่รู้สึกตึงๆนะครับ ใส่กางเกงก็ได้ไม่ใส่กางเกงก็ได้นะเพราะเป็นการเป็นการกดอยู่แล้วนะครับนะ หมายถึงว่ากางเกงขายาวขาสั้นนะโทษทีอาจจะเข้าใจผิดกางเกงขายาวเราก็สามารถนวดได้นะครับไม่ใช่ไม่ใส่กางเกงอย่างนั้นเออ อันนี้พอดีไปวิ่งมามาสอนวิธีการออกกำลังกายนี่ตึงมากนะครับตรงแถวนี้ เนี่ยถ้าเจอก้อนที่เป็นกล้ามเนื้อเกร็งตึงนะเราก็กดแล้วคลึงแบบนี้ได้เลยนะครับมันก็จะทำให้ตัวกล้ามเนื้อมันคลายออกแต่ว่ากดค้างนะแล้วก็ขยับนิดนึงพวกนี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อมันคลายได้มากขึ้นนะครับ อ่ะด้านในไปแล้วนะด้านนอกอ่ะด้านหน้าบ้างด้านหน้าแถวนี้เนาะ กดลงไปตรงๆเลยนะครับกล้ามเนื้อพวกนี้พอมันตึงมากๆมันจะดึงสะบ้าขึ้นครับแล้วมันก็จะกด แล้วแรงตึงมันจะไปกดที่ข้อเข่าเยอะดังนั้นมันก็จะทำให้เรารู้สึกตึงปวดเนาะถ้าเราได้นวดคลายกล้ามเนื้อก่อนเรายืดเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้การยืดมันง่ายขึ้นนะครับนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าประมาณนี้ นี่นะครับ โอเคเนาะ เส้นประมาณนี้นะจำเส้นไว้นะครับลายกล้ามเนื้อที่เรากดนวดเนาะ ก็คือเส้นนี้ ตรงๆจริงๆไม่มีอะไรขาไม่ค่อยสวยเลยต้องใส่เป็นเลกกิ้งแบบนี้ <laughs> พูดเล่นนะครับ <laughs> โอเคนะ ประมาณนี้นะทีนี้ทางด้านนี้ครับด้านข้างบ้าง ด้านข้างจริงๆเราสามารถใช้แขนเรากดลงไปเลยก็ได้โทษนะครับขอนี่วาง เราเอาแขนกดลงไปแบบนี้เลยก็ได้ แบบนี้แต่เข่าเราอ่ะจะปวดหน่อยเนาะเพราะว่าเรางอเข่ามากแต่ถ้าใครงอเข่าไม่ได้ก็ อย่างนี้เลยครับกดเข้าไปเลยนิ้วโป้ง เนาะแต่นิ้วโป้งมันต้องแข็งแรงหน่อยเนาะถ้าใครนิ้วโป้งไม่แข็งแรงกดพวกนี้อาจจะ อาจจะเจ็บนิ้วโป้งได้เพราะกล้ามเนื้อเขามัดใหญ่แล้วแข็งมากนะครับแล้วก็ เอ่อถ้ากดเยอะๆบางทีนิ้วล็อกครับ <laughs> นะพอได้เนาะ เออเนี่ยตึงมากนะครับแถวนี้ไม่ต้องไปเน้นเยอะนะเจ็บมากก็อย่าเพิ่งไปเน้นเยอะพวกนี้จริงๆมันเป็นแค่เอ็นเฉยๆตัวกล้ามเนื้อมันไม่เท่าไหร่ครับตัวกล้ามเนื้อก็จะอยู่ตรงนี้ครับตัวเอ็นเนี่ยมันก็นิดๆหน่อยๆอย่าไปกดมาก นะเรากดแค่คลายให้มัน แรงตึงเอ็นมันน้อยลงเท่านั้นเอง วิธีหลักๆควรจะต้องยืดเอาด้วยซ้ำแถวแถวนี้นะครับแล้วก็ตรงสะโพกตรงนี้สำคัญนะตรงนี้คือจุดสำคัญใช้ศอกเลยนะกดเข้าไปข้างๆตรงนี้ พวกนี้จะโดนตรงตำแหน่งของกล้ามเนื้อที่มันลงไปเลี้ยง ลงไปเป็นเส้นด้านข้างเลยแถวนี้แหละนะสำคัญมาก กดคลายอย่างนี้ก็ได้ครับกดประมาณห้าวินาที พวกนี้เราเรียกว่า tensor fasciae latae มันจะตึงมากนะครับ อ่า คลายแถวนี้แหละนะทีนี้ก็เหลือตรงนี้ตรงนี้ก็นวดได้เหมือนกันหน้าแข้งนะครับ กดเข้าไปตรงๆตรงหน้าแข้งตรงนี้ ใต้สะบ้าเนี่ยตึงนะครับพวกนี้เวลาปวดร้าวอาจจะร้าวลงมานี่เลย นะครับ แถวนี้จะตึงมากนะครับร้าวไปถึงตรงข้อเท้าเลย โอเคเนาะแบบนี้ เราจะทำจริงๆควรทำร่วมไปกับการยืดกล้ามเนื้อด้วยจะดีมากๆเลยนะครับก็จะช่วยได้เยอะ ไล่ขึ้นไล่ลง สามถึงห้า รอบนะครับแถวนี้จะเริ่มไม่ค่อยตึงละตัวตัวที่ตึงคือตรงตำแหน่งที่ผมชอบกดเนี่ยตรงเนี้ยแถวเนี้ยจะตึงมากเป็นจุดเกาะกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ เป็นจุดที่กล้ามเนื้อมักจะมีการเกร็งตึงบ่อย ร้าวลงไปนี่เลยกดตรงนี้ร้าวลงไปที่ข้อเท้าเลยนะครับ เราก็กดแค่กดค้างไว้แค่นี้แล้วก็ขยับนิดเดียวไม่ต้องแรงมากนะครับ ก็ทำให้